ครับสวัสดีครับก็มาอยู่กับชายบ้านนานะครับ นี่นะ ว่างๆก็เลยเดินมา เที่ยวเล่นมาอยู่กับหัวหน้าจร๊ย แคสซิ่งนะครับ พอดีมี เสียงลั่นๆนะรถบุญรอด รถบุญรอดนะที่มาเข้าร่วมวิ่งนะ ดูนะครับ สระครับ สระ ผู้ชมนะครับ อ่าโอ้โหดูเครื่องสูบน้ำสิครับ ทันสมัยมาก แหม นะครับ แล้ว ดูนะครับการขึ้นปักบ่อนะครับของเปรียบยันยันของบุญรอดดำทีมนะครับ ได้ โชเฟอร์ขับแบบนิ่มๆแบบใจเย็นๆนะครับ นะครับหมุนแล้วครับหมุนแล้วพอดีไม่มีใครเข้าใกล้นะครับก็ดูจะเวียงเอาเวียง ว่าแล้ว โอ้โห เต็มเต็มเลยครับ โอ้ดูหลักฐาน ไม่เอาจนได้ โอ้พอได้แกล้งเขาก็ดีใจนะครับ แหมดีใจครับเมื่อกี้นะครับ ไอ้ที่ภาพสั่นไหวนี่ก็หนีโคลนนะครับ มาลูกพี่ลงมา มาลงมาลงมา ฮะ เออ
ชายบ้านนาโดนแล้วครับ เต็มเต็มเลยเสื้อข้างซ้าย
โอ้นี่ครับ
แม่
หลักฐาน นี่
สบายใจแล้วครับ
สบายใจแล้วเนาะ สบายใจยัง มา มาเออ เร็ว เดินแมคโครมาถ้ากลัวเปื้อนน่ะ นี่ ใช้เพลาอ้อยมือหนู <laughs> อุ้ย
ไปแล้วหนึ่งราย
นี่แหละครับ คือ ของหัวหน้าจร๊ยนะครับจะเอาอีกรอบแล้ว นี่ ไม่มีเข้าใกล้ได้นะครับ ใครเข้าใกล้นี่ต้องถือว่าเสร็จทุกราย ทุกคนนะ เข้ามาหาหัวหน้าจร๊ยถ้าไม่ได้เปื้อนโคลนกลับไปคืนนี่โอ้ ไม่มีหรอกครับยกเว้นแต่จะรู้ใจกันจริงๆว่าเขาจะเหวี่ยงไปทางไหนนะ หลบพ้นหมดแหละ ดูสิครับการทำงานของเขานิ่มนวลมาก หัวหน้าจร๊ย ทำได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งเหวี่ยงโคลนใส่คนนะ ถ่ายถ่ายไอเหวี่ยงโคลนใส่คนที่มาถ่ายคลิปเนี่ยไม่รู้ เป็นเพราะอะไรนะเห็นคนมาถ่ายคลิปไม่ค่อยได้นะต้องเหวี่ยงโคลนใส่ โอ้เจอจนได้ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ